เหตุไฟไหม้ เหตุไฟไหม้นะครับ แต่ตอนนี้ ดับไล่แล้วนะครับผม เออเออพักสาย นี่ครับเหตุไฟไหม้ ไม่ โอ้ <laughs> มัน ควบคุมเพลิงไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ รถดับเพลิงนะ ไฟไหม้น่าจะเป็นไอ้ผู้ขายอะไรมือสองนะครับ ตอนนี้ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนครับ ตรง เส้น ปลายขาเข้าเมืองบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับผม ก็จะเก็บของกำลังเก็บของกลับแล้วนะครับพอดีผม <laughs> มาด้วยนะครับผม